สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ Teacher ป๊อกแป๊กกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอนจากเว็บไซต์ ดี แอล ที วี นะครับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับสุขศึกษาและพลศึกษาป สี่ นะครับ จะเรียนในเรื่องพัฒนาการด้านร่างกายนะครับด้านร่างกายนั่นเองนะครับไปดูกันครับพัฒนาการด้านร่างกายเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันนะฮะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับจะมีอยู่สามข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับบอกพัฒนาการทางด้านร่างกายของเพศหญิงและเพศชายในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี สอง ดูแลร่างกายของตนเองให้เติบโตสมวัย สาม เห็นความสำคัญของการเจริญเติบโตของร่างกายตนเองในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะครับ นักเรียนเคยสังเกตและเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตนเองบ้างไหมครับ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอ่าบางคนก็จะมีส่วนสูงสูงขึ้น น้ำหนักมากขึ้น แขนขา ยาวขึ้นใช่ไหมครับนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ ตัวฉันในอดีต เป็นยังไงครับ ตัวจะเล็กใช่ไหมครับตัวยังไม่สูงแต่ตัวฉันในปัจจุบันผ่านมานะครับตอนตอนนี้อายุเก้าปีแล้ว ส่วนสูงก็จะสูงขึ้นนะครับนี่แหละนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ อ่าทีนี้มาดูการเปรียบเทียบในเพื่อนของเพศตรงข้ามนะครับ ตัวฉันเป็นเพศหญิงอ่าถ้าสมมติฉันเป็นผู้หญิง เราแตกต่างกับเพศชายอย่างไรครับ นักเรียนก็อาจจะตอบได้ว่าถ้าผู้ชายก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมีกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ ถ้าเพศหญิงก็จะอาจจะดูอ่อนแอบอบบางหน่อยเสียงอาจจะแหลมๆหน่อยใช่ไหมครับเสียงผู้ชายก็จะห้าวๆห้วนๆหน่อยใช่ไหมครับนั่นคือเสียงแตกหนุ่มใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้จะยังเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับนักเรียนจะไปเห็นช่วงป หก หรือมัธยมนะครับม หนึ่ง ม สอง จะเห็นว่าเสียงผู้ชายเนี่ยจะเริ่มมีการแตกหนุ่มนะครับตอนนี้นักเรียนก็อาจจะเป็นเสียงเด็กๆอยู่นะครับแต่นักเรียนก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงทางร่างกายเนี่ยแตกต่างกันทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ มาดูความหมายของคำว่าพัฒนาการครับ พัฒนาการคือ การเปลี่ยนแปลงความสามารถในการทำหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือทำสิ่งที่ยากสลับและซับซ้อนได้มากขึ้น อ่าในตอนเด็กๆเนี่ย นักเรียนกระโดดเชือกเป็นไหม ตอนน้อยๆเลยเป็นเด็กทารกอะได้ไหม ไม่ได้นะครับแต่พอนักเรียนโตขึ้นละอยู่ป สี่ ละ บางคนก็จะ ทำไมครับกระโดดเชือกได้จากการฝึก นะครับเรามีกล้ามเนื้อแขนขาที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับมีการทรงตัวที่ดีมากขึ้นเราก็ฝึกซ้อมนะครับในการกระโดดเชือกได้ดีนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปฮะ พัฒนาการด้านร่างกาย นักเรียนจะเห็นรูปนะครับ เด็กชายเนี่ยคือคนเดียวกันนะ แล้วมีส่วนสูงที่ สูงขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเลยนะครับ นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายในเรื่องของส่วนสูงนะครับ รูปนี้นะครับ การว่ายน้ำนะครับ ตอนเด็กๆยังหัดว่ายไม่ค่อยเป็นใช่ไหมครับ พอโตขึ้นมีพัฒนาการด้านร่างกายก็จะฝึกและว่ายน้ำได้เก่งและคล่องแคล่วนั่นเองนะครับ ปั่นจักรยานนะครับ ตอนเด็กน้อยเนี่ย ปั่นไม่ค่อยเก่ง โตมาเนี่ยสบายเลยนะครับ การวิ่งก็เหมือนกัน การยกดัมเบล แต่ยกดัมเบลเนี่ยนักเรียนช่วงนี้ไม่ต้องไปยก อันนี้อาจจะหมายถึงการออกกำลังกายนะครับ รูปนี้คือการละเล่นนะครับ การเล่นสไลเดอร์ การเล่นอะไรต่างๆนะครับ นักเรียนก็จะเล่นได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ เพราะว่านักเรียนมีการพัฒนาการด้านร่างกายนั่นเองครับ ต่อมาครับ มาดูนะครับ การพัฒนาการด้านร่างกายช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆมาดูตรงนี้ครับ อ่านพร้อมกันนะครับ อ่านไปพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตาและมือ จะทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี ข้อสองครับ ควบคุม การเคลื่อนไหว ของกล้ามเนื้อได้ดี อ่า อ่านข้อสามครับ ลักษณะร่างกายเด็กหญิงมักสูงกว่าเด็กชาย ข้อสุดท้ายครับ มีลักษณะทางเพศของแต่ละเพศชัดเจนมากขึ้น มาดูข้อแรกครับ ตาและมือทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดีนะครับ นักเรียนสามารถหยิบจับสิ่งของเล่นกีฬาทำอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ตากับมือเนี่ยทำงานกันได้ดีขึ้นนะครับ ข้อสองครับ ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้ดี นะครับ ตอนแรก teacher ยกตัวอย่างของการกระโดดเชือกนะครับ ตอนเด็กเนี่ยกล้ามเนื้อยังไม่มีพัฒนาการที่แข็งแรง พอโตมาตอนนี้ละ เก้า ปีเนี่ย นักเรียนมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นักเรียนก็จะควบคุมการกระโดดนะครับ การใช้มือเหวี่ยงได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อไปครับ เด็กหญิงจะสูงกว่าเด็กชายนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเด็กหญิงจะโตเร็วกว่าเด็กชาย ส่วนเด็กชายจะโตตามไปทีหลัง อ่า นะครับ สุดท้ายครับ มีลักษณะทางเพศของแต่ละเพศชัดเจนมากขึ้นนะครับ เริ่มมีสะโพกผาย เริ่มมีผู้หญิงก็มีใบหน้าที่สวยขึ้นนะครับ มีเสียงเล็กแหลมนะครับ มี มือผิวพรรณสวยงามนะครับ ผู้ชายก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ในแต่ละเพศไม่เหมือนกันนะฮะ ต่อไปครับ นี่แหละลักษณะทางเพศที่ชัดเจน มาดูตรงนี้ครับ ผู้ชายจะมีกล้ามเนื้อครับ อ่า ถ้าผู้หญิงจะมีหน้าอกนะครับ มีนมนะครับ มีหน้าอกนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ผู้ชายตรงนี้ก็จะเป็นหนวด เป็นหนวดเป็นเครานะครับ แต่ช่วงนี้คงไม่มีหรอกนะครับ แต่ตรงนี้อธิบายให้ฟังว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงทางเพศที่มันเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนสูงเห็นไหมครับ เด็กหญิงเนี่ยสูงกว่าเด็กชายนะครับ ในรูปนี้นะครับ ส่วนรูปนี้นะครับ ผู้หญิงก็จะมีสะโพกผายนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นลักษณะของเพศหญิงนั่นเองครับ ต่อไปครับนักเรียนมีวิธีดูแลรักษาร่างกายอย่างไรให้สมบูรณ์แข็งแรง การบ้านของนักเรียนจะมีต่อจากนี้ตั้งใจดูดีๆนะครับว่า teacher จะให้ทำอะไรบ้าง คำตอบก็คือมีสองอย่างฮะ ออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่นั่นเองนะครับ มาดูครับวิธีการปฏิบัติตนนะครับมีอยู่สี่อย่างนะครับนะตามรูปภาพนี้ไปดูทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งครับอาหาร มาอ่านพบไปพร้อมกันครับ ทางนี้นะครับบรรทัดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ข้อสอง ดื่มนมอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ข้อสาม หลีกเลี่ยงขนมกรุบกรอบ ข้อสี่ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลม ในเรื่องของอาหารถ้านักเรียนอยากมีวิธีการดูแลรักษาร่างกายที่ดีนะครับ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทานผักทานเนื้อทานอาหารทานข้าวให้พอเหมาะพอดีกับตัวเราแต่อย่ากินน้อยเกินไปและอย่ากินมากเกินไปนะครับทานให้พอดีให้ครบห้าหมู่นะครับ ดื่มนมนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนักเรียนควรดื่มเป็นประจำในช่วงนี้เพื่อเสริมแคลเซียมสร้างกระดูกและร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ต่อไปครับหลีกเลี่ยงขนมกรุบกรอบนะครับอาหารขนมที่แบบเป็นซองเป็นห่อนะมันจะมีโซเดียมเยอะนะครับทำให้นักเรียนเติบโตช้านะครับ แล้วก็อืม ไม่รู้สิมันกินแล้วมันบางอันก็มีแบบผงชูรสมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับนักเรียนก็ นานๆกินทีได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ว่างดไปเลยนะครับนานๆมากินทีได้น้ำอัดลมก็เช่นกันครับอย่าไปทานบ่อยอย่าไปดื่มบ่อยครับ มันจะทำให้กระดูกผุด้วยนะนะครับแล้วก็ส่วนผสมที่มันเป็นโซดาอะไรเงี้ยทำให้ปวดท้องด้วยก็มีส่วนนะครับ นานๆดื่มทีนะครับมีงานเลี้ยงงานอะไรค่อยดื่มนะครับแล้วก็ไม่ได้ดื่มมากจนเกินไปไม่ใช่ดื่มเป็นขวดลิตรเลยนะครับปวดท้องนะครับแล้วก็ไม่ดีด้วยนะครับ ข้อสองครับการออกกำลังกายนะครับมาอ่านพร้อมกันตรงนี้ครับตัวดำๆครับหนึ่ง สอง สาม ทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย ข้อสอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อสาม เล่นกีฬาต่างๆอ่ารวมๆเนี่ยก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ไปเตะฟุตบอลนะครับไปวิ่งเล่นไปอะไรก็ได้ที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายจะได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกของนักเรียนเนี่ยให้มีความแข็งแรงนะครับมีพัฒนาการด้านร่างกายที่ดีนะครับฝึกใช้กล้ามเนื้อบ่อยๆนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไปเล่นกีฬาต่างๆนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยนะครับต่อไปครับข้อสาม การพักผ่อนครับอ่านพร้อมกันครับข้อนี้ครับไม่นอนดึก ข้อสองครับ นอนหรือพักผ่อน ให้เพียงพอ วัยนักเรียนเข็มตรงนี้ชี้นะครับเข็มสั้นไปที่เลขสิบนะครับ กี่โมงเนี่ยเลขสิบเข็มยาวชี้เลขสิบสองกี่ทุ่มเนี่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก สี่ทุ่ม ไม่ควรนอนหลังสี่ทุ่มนะครับวัยของนักเรียนเนี่ยโอ้โหไปนอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับ นักเรียนต้องการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับจะได้เจริญเติบโตสมวัยนะครับใครนอนดึกในช่วงนี้เนี่ยนอนดึกบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราตัวเล็กไม่สูงนะระวังดีๆนะครับ ต่อไปข้อสี่ข้อสุดท้ายครับทำจิตใจให้ แจ่มใสนะครับอ่านพร้อมกันครับ อารมณ์ดีมีความสุข ต่อไปครับ ควบคุมอารมณ์ตนเองได้นะครับนักเรียนต้องทำตัวเองให้ร่าเริงเข้าไว้นะครับไม่ใช่อะไรก็โอ้โหหงุดหงิดไปหมดเลยนะครับจะทำให้ร่างกายเนี่ยฮอร์โมนของเราเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหหม่นหมองเศร้าหมองนะครับทำให้เราไม่มีความสุขนั่นเองนะครับ อ่านะครับมาดูสรุปนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปนะครับอ่านพร้อมกันครับ สรุปในเรื่องนะครับหนึ่ง สอง สาม พัฒนาการด้านร่างกาย คือการเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพ การทำงานของร่างกายให้ดีมากขึ้นซึ่งช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีเพศหญิงและเพศชายจะมีการเปลี่ยนแปลงร่างกายในลักษณะเพศที่ชัดเจนมากขึ้น ดังนั้นการดูแลร่างกายตนเองให้เติบโตสมวัยจึงมีความสำคัญเย้อ่านจบแล้วนะครับสรุปในวันนี้นะครับอ่ะเพราะงั้นนักเรียนต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดีๆทำยังไงมาดูกันครับนี่คือการบ้านของนักเรียนครับ โดยไม่ต้องถ่ายรูปส่งไม่ต้องทำใบงานอะไรทั้งนั้นในวิชานี้เป็นการลดภาระการทำงานของนักเรียนด้วยในช่วงการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับอย่างที่หนึ่งครับ ที่จะอยากให้นักเรียนไปทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับ ไปดื่มนมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ลดการทานอาหารขนมกรุบกรอบลง และหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลมนะครับนานๆทีดื่มได้แต่อย่าดื่มบ่อย ส่วนใหญ่ให้เน้นไปที่นมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนี่คือการบ้านอย่างที่หนึ่งนักเรียนครับ ไปทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับดื่มนมนะครับต่อไปครับ ไปออกกำลังกายครับ ไปออกให้เห็นหน่อยให้พ่อแม่เห็นหน่อยนะครับไม่ใช่มัวแต่เล่นโทรศัพท์นะครับเล่นได้นะครับแต่อย่าให้นานเกินไปและควรออกไปยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายไปวิ่งไปออกกำลังกายไปเตะฟุตบอลไปตีแบดบ้างนะครับข้อสามครับ การบ้านนักเรียนครับนักเรียนไปนอนให้เพียงพอครับ นักเรียนอย่านอนดึกครับ นอนให้เพียงพอก่อนสี่ทุ่มสามทุ่มก็ได้ก็นอนแล้วนะครับ แล้วนักเรียนก็ตื่นเช้ามานะครับจะได้มีสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจอารมณ์ที่สดใสนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับนักเรียนไปทำมาครับ ทำอารมณ์ดีให้มีความสุขครับควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ใช่เป็นคนที่โมโหง่ายโกรธง่าย ถ้ารู้สึกว่าโกรธโมโหให้ใจหายใจเข้าลึกๆนะครับทำจิตใจยิ้มเข้าไว้นะครับยิ้มสู้กับปัญหาเข้าไว้นี่แหละการบ้านสี่อย่างนักเรียนไม่ต้องทำอะไรส่งเลยไม่ต้องเขียนอะไรส่งไปทำมาเลยแล้วไม่ต้องส่งรูปภาพอะไรนะครับไปทำเลยนะครับ ไปดูอาหารนะครับไปกินอาหารมา ไปออกกำลังกาย ไปนอนให้พอและทำจิตใจให้แจ่มใสเท่านี้เองก็ถือว่านักเรียนได้ส่งงาน teacher แล้วนะครับถ้าเรียนทำ teacher ก็ขออวยพรนักเรียนทุกคนนะครับ ทำให้ได้นะครับครบทั้งสี่ข้อเลยนะครับเราจะได้มีสุขภาพร่างกายมีพัฒนาการด้านร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อ่าในวันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาดีไหมครับไม่ต้องมีการบ้านแต่ไปทำมาให้ด้วยนะนะครับใครทำได้ก็ให้คะแนนไปเลยนะครับอยู่ในใจอยู่ในใจนะครับ และก็เพื่อตัวนักเรียนเองด้วยนะครับ วันนี้ teacher ปอกแป๊กขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย่เย่เฮลเฮล